สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาแนะนำวิธีการทำใบงานจาก Live Worksheet วันนี้เป็นแบบ Drop Down ค่ะ จะสนุกสนานยังไงนั้นไปดูวิธีทำกันค่ะ ไปที่ Google ค่ะ พิมพ์คำว่า Live Worksheet ค่ะ จากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์ของ liveworksheet ดอท คอม ค่ะ จากนั้นเข้าไปที่ Make Interactive Worksheet ค่ะ คลิกที่ Get Start จากนั้นไปเลือกไฟล์ใบงานค่ะ ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เมื่อเลือกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วกด Open ค่ะ คลิกที่ Upload ค่ะ ต่อไปค่ะ ไปที่เครื่องหมาย Edit ทำการลากกรอบของช่องชื่อ ชั้น และเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปที่เครื่องหมาย Preview ค่ะ เพื่อที่จะทำการเช็คให้คลิกขวาหนึ่งครั้งค่ะ เลือกขนาดตัวอักษร จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างกดที่ Apply ค่ะ แล้วก็ Save Change ค่ะ ต่อไปค่ะ ไปที่เครื่องหมาย Edit ค่ะ ให้คุณครูทำการลากกรอบค่ะ จากนั้นคลิกหนึ่งครั้งในกรอบ และพิมพ์คำว่า choose colon และตามด้วยช้อยที่คุณครูต้องการจะใส่ค่ะ ในข้อนี้มีสองตัวเลือกที่จะใส่ก็คือกรุงจาการ์ตากับกรุงเทพมหานคร ให้คุณครูทำการ slash คั่นกลางไว้ค่ะ ให้ดูตามตัวอย่างนะคะ ให้คุณครูทำการใส่ดอกจันตรงหน้าคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เช่น ข้อนี้ตอบกรุงจาการ์ตาก็ให้ใส่ดอกจันที่จาการ์ตาค่ะ จากนั้นไปที่ Preview ค่ะ คลิกขวาเลือกขนาดของตัวอักษร จากนั้นกลับไปที่เครื่องหมาย Edit อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะทำการ Copy ให้คุณครูวางเมาส์อยู่ตรงกลางช่องนะคะ ให้เขาขึ้นสีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็กด Ctrl C และ Ctrl V ได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการแก้ไขตัวเลือกให้ถูกต้องนะคะ ทำไปให้ครบทั้ง สิบ ข้อค่ะ อย่าลืมว่าถ้าตัวเลือกไหนถูกให้ใส่ดอกจันตรงหน้าตัวเลือกนั้นนะคะ เมื่อคุณครูทำครบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่เครื่องหมาย Preview ค่ะ เพื่อที่จะทำการรีเช็คคำตอบค่ะ ให้คลิกที่เครื่องหมายแล้วก็เลือกคำตอบค่ะ คลิกที่เครื่องหมายแล้วก็เลือกคำตอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดที่ Finish ค่ะ ถ้าคำตอบเป็น สิบ เต็ม สิบ แบบนี้แสดงว่าคำตอบถูกต้องค่ะ จากนั้นไปที่เครื่องหมาย Save ค่ะ คลิกที่ Yes I want to share my worksheet ค่ะ ในส่วนตรงนี้คุณครูก็ไปกรอกรายละเอียดกรอก information ให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดที่ Save ค่ะ สำหรับลิงก์ตรงนี้ก็สามารถที่จะกด Copy แล้วก็ไปแชร์ให้น้องๆได้ทำใบงานได้เลยค่ะ จากนั้นใบงานของคุณครูก็จะมาอยู่ในหน้ารวมแบบนี้นะคะ ก็ให้คลิกเข้าไปแล้วก็ทดลองทำใบงานดูค่ะ น้องๆ สามารถที่จะทำใบงานซ้ำไปซ้ำมาได้ค่ะ ถ้าน้องไม่พอใจในคำตอบของน้องก็ให้ออกจากให้ออกจากลิงก์ไปก่อน แล้วก็กลับเข้ามาทำใหม่ค่ะ และในคลิปต่อไปครูจะมาแนะนำวิธีการทำใบงานแบบบรรยายค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ